สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ผ่านเข้ามาเจอ คลิปวิดีโอในช่อง YouTube ช่องนี้ครับผมช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องเองแต่งเองจ้า <coughs> ผมขอมาพูดอะไรหน่อยนะครับเกี่ยวกับมีบางคนไปดูคลิปของนายประพันธ์ใช่ไหม มีการยื่นหนังสือไปที่ประธานสภาถึงการพูดถึงเรื่องของศาสนาพุทธและบอกว่าไม่ถูกต้อง ผมไม่ได้ไปดูรายละเอียดหรอกนะครับแต่ก็จะมีบางคนพูดว่า ศาสนาเสื่อมเพราะ คนนอกศาสนา มาทำลาย หรือจะบอกว่าสื่อมวลชนของประเทศนี้เป็นคนทำให้ศาสนาเสื่อม ไม่ครับไม่เกี่ยวเลย ศาสนาไม่ได้เสื่อม ถ้าใครมาบอกคุณว่าศาสนาพุทธเสื่อมนะครับอย่าไปเชื่อโกหกล้วนๆ อิสลามเหรอครับที่คุณกล่าวหาว่าเขาคือคนจะมาทำลายศาสนาพุทธเขาจะทำยังไงอ่ะ ฮะ พระไตรปิฎก ของไทยเนี่ยของศาสนาพุทธเนี่ย มีกี่บทกี่หน้าผมก็ไม่ได้ศึกษารายละเอียดนะครับ แต่มีภาษาที่เป็นภาษาอะไรรู้ไหม ภาษา บาลีสันสกฤตอยู่ในนั้น ถามว่าคนมุสลิมสักกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะครับที่จะแปลภาษาบาลีสันสกฤตถูก กี่เปอร์เซ็นต์ มีคนมุสลิมกี่เปอร์เซ็นต์ที่รู้ ภาษาบาลีสันสกฤตมีไหมครับ ผมว่า 0.01% นี่ก็ยากแล้วนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นได้ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะหลักการศาสนาอิสลามเขาห้ามศึกษาคำสอนของศาสนาอื่น และพุทธเราล่ะครับ เราไม่ได้ห้ามนี่ครับ เราอยากศึกษาก็ศึกษาได้นี่จริงไหม เหมือนก่อนหน้าโน้นเคยมีคนพุทธเคยมาบอกผมว่าเราสามารถไปร่วมงานในโบสถ์คริสต์ได้ ในวันที่เขาไปร้องเพลงขอบคุณพระเจ้าอ่ะไปร่วมได้ที่เขาบอกว่าไปร่วมได้นั้นคุณยังไม่เข้าใจเหรอครับนั่นก็คือหลุมพรางอย่างหนึ่งของคน นับถือศาสนาคริสตจักร เขาอยากให้คุณไปร่วมเพื่ออะไร เพื่อให้คุณก็ค่อยๆซึมซับหลักการศาสนาเขาทีละนิด พอคุณเริ่มซึมซับคุณเริ่มศึกษา คุณเริ่มอยากรู้จักเขามากขึ้น คุณเริ่มอยากเข้าใจศาสนาเขามากขึ้น เขาก็จะค่อยๆสอนคุณทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนคุณเกิดความอยาก แล้วยังไงต่อ เขาก็จะชวนให้คุณเปลี่ยนศาสนาเป็นคริสต์ แล้วคริสต์ทำยังไงคุณก็ต้องทำตามทุกอย่าง ทำตามแบบถูกก็มีแบบผิดก็มีอิสลามก็เช่นกัน อ่ะ บางคนเข้าอิสลามเพราะอะไรแฟนเป็นคนมุสลิม เข้าไปแล้วทำไง เข้าไปแล้วก็พยายามศึกษาศาสนาของเขาโดยละเอียด แต่แทนที่จะศึกษาแล้วเอามาปฏิบัติ กลับกลายเป็นการศึกษาแล้วเอามาหาข้อเปรียบเทียบกับศาสนาอื่น ว่าอะไรถูกอะไรผิด กลับกลายเป็นการศึกษาศาสนาอิสลามเอาเพื่อมาโจมตีอิสลาม แล้วบอกว่าอิสลามไม่ดียังไง ถ้าของเขาไม่ดีจริงๆนะครับ คนอิสลามอยู่ไม่เยอะขนาดนี้หรอก ปริมาณเยอะเนาะแต่ผมขออนุญาตไม่ไปก้าวล่วงศาสนาอิสลามนะครับ ผมจะบอกตรงนี้ว่าคนต่างศาสนิก ไม่มีสิทธิ์ ที่จะทำลายศาสนาพุทธได้เพราะเขาไม่รู้หลักคำสอนของศาสนาพุทธ เขาก็ปฏิบัติตามหลักการศาสนาเขาไป แต่วันหนึ่งพอคนมุสลิมออกกฎหมายของศาสนาอิสลามขึ้นมา พี่น้องชาวพุทธโวยวายไม่พอใจอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้น ตัวเองกลับไม่ใช้สติคิดว่า แล้วทำไมเราไม่สร้างกฎหมายของศาสนาพุทธล่ะเพื่อบังคับใช้กับคนพุทธล่ะ ไม่สร้างไง เหตุที่ไม่สร้างเพราะอะไร เพราะคนพุทธของเราเนี่ยไม่ชอบกฎเกณฑ์ไม่ชอบกฎหมายไม่ชอบ กฎระเบียบ คนพุทธเราไม่เอากฎระเบียบ การปฏิบัติของศาสนาพุทธก็เลยไม่ตึงบ้างไม่หย่อนบ้างหรือตึงบ้างหย่อนบ้างก็มี มันเป็นเรื่องที่ตลกดีนะครับ ยังไง ที่ว่าตลกก็คือ คนนับถือศาสนาพุทธเนี่ย เขาก็จะพยายามที่จะ ยังไงอะ เข้าวัดก็ได้ไม่เข้าก็ได้เขาไม่ได้บังคับ นับถือในบัตรประชาชนก็พอ พอถึงเวลาฉันไม่เข้าวัดฉันไม่ทำบุญตามหลักการศาสนาก็ได้ไม่เป็นไร แต่พอตายขึ้นมาแล้วค่อยให้ลูกหลานจัดการอีกทีหนึ่ง มันไม่แปลกใจหรอกครับที่เขาบอกว่าในประเทศไทยนี้ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาเดียวที่ค่าใช้จ่ายสูงที่สุดในการจัดงานศพ ศาสนาอื่นๆตกใจหมดครับ ของก็มีหลักการทำง่ายๆแล้วก็ไม่ยุ่งยากด้วย ศาสนาพุทธค่าใช้จ่ายสูงที่สุด เมื่อค่าใช้จ่ายของศาสนาพุทธสูงที่สุดเกิดอะไรขึ้น ก็เกิดการหาผลประโยชน์โดยมิชอบของคนใน ศาสนาและก็ คือยังไงอ่ะ เป็นการหาประโยชน์โดยมิชอบของคนในพื้นที่ของวัด กับคนในศาสนาที่เป็น พุทธบริษัทบางส่วน เป็นการหาผลประโยชน์โดยมิชอบยังไงบ้าง ก็คือจะต้องมีค่าใช้จ่ายเช่นค่าน้ำค่าไฟอันนี้ชัดเจนครับ มีค่า ผ้าขาวห่อศพมีค่า ธูปเทียนมีค่าเส้นด้ายสายสิญจน์ยันไปถึงบนเมรุน่ะมีทุกอย่าง คนใหญ่คนโตเขาก็อยากจะจัดให้มันสมเกียรติของเขาก็ต้องมีดอกไม้ประดับหน้าโลงศพสวยงาม ต้องมีนู่นนี่นั่นขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ พ่อครัวแม่ครัวสมัยนี้กับสมัยผมเมื่อก่อนนะ พ่อผมเนี่ยอยู่ช่วยงานศพเข้ามาหลายปีเหมือนกันแหละก่อนที่ตอนหลังจะไม่ได้ยุ่ง สมัยก่อนค่าใช้จ่ายมันถูกทำกับข้าวในครัวน่ะราคาไม่เท่าไหร่หรอก เดี๋ยวนี้ราคาล่อเป็นหลักหมื่นครับ ทำกับข้าวราคาล่อเป็นหลักหมื่น ยังไม่พอ เมื่อก่อนผมเคยช่วยล้างจานงานศพ 5 วันเนี่ยผมได้แค่500หรอกครับ ก็คือวันละ100เอง ซึ่งสมัยก่อนมันไม่มีปัญหาไง ปัจจุบันนี้จ่ายค่าจ้างล้างจาน5วัน500เนี่ยไม่ได้แล้วครับ เหตุที่มันจ่ายไม่ได้เพราะอะไร เพราะคนสมัยนี้มันมีข้ออ้างว่าค่าใช้จ่ายมันสูงขึ้น บางคนอยู่บ้านเช่าก็มีค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟ ค่ากิน ค่าเทอมลูก ค่านู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะ มากมายวุ่นวายไปหมด สมัยก่อน ค่าใช้จ่ายไม่สูงขนาดนี้ และมีอีกกิจกรรมหนึ่งที่ศาสนาอื่นเขาไม่ทำกันก็คือรับจ้างเฝ้าศพ หลายคนครับกลัวผี ให้เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน ก็ไม่เอา เหมือนน้าชายผมที่เพิ่งจะเสียไปเมื่อ มกราคมปี 2565 ที่ผ่านมา ตอนเขายังมีชีวิตอยู่เขาก็พูดเองแล้วว่าให้ตายเขาก็ไม่เฝ้าศพ เขาไม่เอาเด็ดขาด หลายคนกลัวผีก็เลยไม่เฝ้าศพซะ แต่คนส่วนใหญ่เลือกเปลี่ยนจากความกลัวผีเป็นใจกล้าหน้าด้าน จะพุ่งตรงไปหาเจ้าภาพ งานศพ และไปดีลกับเจ้าภาพเรื่องการเฝ้าศพ แล้วไปดีลราคาที่บางที เจ้าภาพที่ไม่ค่อยมีรายได้เขาก็ร้องไห้นะ คนจนน่ะที่เขามาจัดงานศพภายในวัด ส่วนคนที่เขามีรายได้เขาไม่เดือดร้อนไงเขาก็ยอมจ่าย ทีนี้ไอ้คนมีรายได้นี่แหละทำให้ระบบมันเสียหาย เพราะอะไร คนรวยเนี่ยทำให้ระบบเสียหาย เพราะตัวเองมีตังค์อ่ะ เรียกมาสิ ค่าจ้างเฝ้าศพคืนละเท่าไหร่300 400 500 พันกว่าบาท 2,000 3,000 กูก็ยอมจ่าย กูยอมเสีย คือเขาเรียกว่าอะไรนะ เสียชื่อไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ ไม่เป็นไร ยอมเสียชื่อ แต่ไม่ยอมเสียหน้า เพราะอะไรครับ ก็ฉันรวย ฉันมีตังค์อ่ะ ฉันอยากจัดอ่ะ ฉันพร้อมจะจ่ายอ่ะ เอาอะไรนะ ค่าทำกับข้าววันละเท่าไหร่นะ วันละ สมมุติว่าค่าทำกับข้าวเนี่ยวันละ 5,000 โอ้โห 5 วันก็เท่าไหร่แล้วครับ 25,000 โอ้ คนล้างจานน่ะ วันละ500โอ้ 2,500 แล้วนะครับ นั่นค่าล้างจาน ยังมีค่าล้างแก้วอีก เก็บนู่นนี่นั่นอีก เรียกว่า ค่าใช้จ่ายสูงที่สุดในบรรดาทุกศาสนาเลย ศาสนาพุทธ กับการจัดงานศพ สิ้นเปลืองโดยใช่เหตุ แล้วพออยู่หลายๆวันเนี่ย คนมีตังเนี่ย จะทำให้คนไม่มีตังอ่ะ เกิดอาการอิจฉา เพราะคนไม่มีตังเขาจะร้องไห้แล้วบอกว่า ไอ้ยา แบบนี้ก็แย่สิ เพราะเราไม่มีตังอ่ะ แล้วทำยังไงอ่ะ ในเมื่อเราไม่มีตังเราจะจัดงานศพสักทีเราก็ต้อง ไปปรึกษาทางวัดว่าเอากันยังไงดี เพราะเราเห็นรูปแบบคนรวยอยากจัดอย่างเขาแต่ทำไม่ได้ เห็นไหมครับ มันเป็นการเหลื่อมล้ำขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจ ทีนี้หมายความว่าไง เมื่อมันเหลื่อมล้ำเนี่ย คนที่จะมาจัดงานศพก็เศร้าร้องไห้ โอ๊ยจัดไม่ได้ เพราะฉันไม่มีรายได้มากพอจะไปจัดงานศพ อ้าว ความหมายตรงนี้ที่ผมมาพูดถึงคืออะไรครับ ก็คืออยากจะบอกว่าศาสนาพุทธเราเนี่ยค่าใช้จ่ายงานศพมันสูง เดี๋ยวนี้ขึ้นเป็นหลักแสนครับในหลายพื้นที่ กับข้าว เอาภาคใต้ที่ผมอาศัยอยู่ตรงนี้นะ ก็ต้องมีหุงข้าว แกงส้ม คั่วกลิ้ง หมูสามรสอะไรแบบเนี้ย ผัดผัก ต้มจืด ซึ่งมีอยู่ช่วงหนึ่งจะมีคนทำต้มจืดแบบชนิดที่เรียกว่าผมตกใจนะ ต้มจืด ผักกาดขาวอ่ะ มันยังไม่ทันอะไรคือเอาผักกาดใส่ลงไปในชามอ่ะ แล้วตักน้ำแกงลงไป ราด ซึ่งผักก็ยังไม่ทันสุกเลย คือกะว่าเอาน้ำแกงร้อนๆน่ะราดลงไปบนผักให้ผักมันสุก แต่ผักยังแข็งอยู่เลยครับ กินไม่ได้ ไม่ได้ต้มอะไรให้มันสุกเลย คือทำแบบลวกๆอ่ะ แต่มันก็เป็นวิธีการทำของเขาเนาะ เราไม่ขอไป ก้าวล่วงวิธีนี้แล้วกัน เพราะฉะนั้นมันก็มีรายการอาหารล่ะ ที่ต้องเลี้ยงแขกในงาน และยังมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อีก ซึ่งจัดมาเยอะแยะมาก บางงานก็ เหล้ายาปลาปิ้งนี่ครบ สำคัญสุด การพนันยังไม่ขาด มีทั้งดัมมี่ มีทั้งป๊อกเด้ง มีทั้งไฮโล โอ้ย โบปั่นก็มี เนี่ยครับ มันเป็นการสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุ แล้วจัดแล้วก็คือเจ้าภาพอาจจะได้หน้า แต่เสียชื่อนะ เพราะเจ้าภาพยอมเสียชื่อ เลยบอกว่าเสียชื่อไม่ว่า แต่เสียหน้าไม่ได้ ฉันรวยฉันต้องจัดให้ใหญ่โต ฉันจัดเล็กๆไม่ได้ เหมือนกันกับงานบวชของศาสนาพุทธก็เหมือนกัน จะบวชพระทีนึง ค่าใช้จ่ายสูงนะครับเนี่ยบางงานถึงขนาดว่ามีการเปิดคาราโอเกะด้วย ร้องรำทำเพลงกันใหญ่โตในพื้นที่ภาคใต้ที่ผมรู้จักนะ แล้วไง มีการร้องรำทำเพลง มีการกินอาหารที่แบบว่าโอ้หลากหลายมากมายวุ่นวายไปหมด ตื่นเช้ามากับข้าวที่เอามาใส่ เขาเรียกว่าเอามาถวายพระก็ต้องอย่างดีเลือกสรรมาแบบดีโอ้สุดยอดมาก พอมันสุดยอดทีนี้ทำไงไม่ถูกไง มันกลายเป็นปัญหาที่ตามหลังมาแล้วปวดหัวดีนะครับ ว่า ศาสนาพุทธเราเนี่ยค่าใช้จ่ายมันสูงทุกอย่างอะ บวชก็ค่าใช้จ่ายสูงตายก็ค่าใช้จ่ายสูง แล้วยังมีการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ทำการเจิมรถเจิมอะไรโอ้เยอะแยะวุ่นวายมากมายหมดเนี่ย กิจกรรมเต็มไปหมดเพียบเลย แต่ทีนี้จะมาบอกว่าศาสนาเรา นะครับ มันเสื่อม เพราะคนนอกศาสนาไม่ใช่ มันเสื่อมเพราะสื่อมวลชนก็ไม่ถูก สื่อมวลชนรายงานข่าว ตามที่เขาเห็นมาตามที่เขารับรู้มา จะไปว่าเขาผิดก็ไม่ได้ อย่างผมเนี่ยผมเห็นเนี่ยพระทำอะไรไม่ถูกต้องเนี่ยแต่ผมไม่เอามาพูดในช่องเนี่ยเพราะอะไร เพราะผมมีจรรยาบรรณอย่างนึงว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรผมก็ไม่จำเป็นต้องพูด อย่างก่อนหน้านี้มันมีเรื่องราวของ เจ้าคณะตำบลหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่ ใครรู้นะครับก็ นะ เราอย่าเอ่ยชื่อท่านแล้วกันเดี๋ยวท่านจะเสียหายไป ท่านติดบาคาร่าครับ หรือเรียกง่ายๆคือป๊อกเด้งนั่นแหละ ท่านติดป๊อกเด้ง แล้วท่านเล่นจนกระทั่งที่ว่าเดือดร้อน เดือดร้อนเพราะอะไร ท่านไม่ได้เอาเงินส่วนตัวไปเล่นอย่างเดียว มันเลยเถิดไปหา เขาเรียกว่า เงินของวัด ไม่ใช่วัดเดียวด้วยสองวัดด้วย ซึ่งปัญหานี้ก็ไม่รู้ว่าเขาแก้ไขกันยังไงนะครับ อ่ะ พอมาพูดถึงเงินวัดนะครับ คนพุทธทั้งหลายครับ เงินวัดนะครับ คือเงินที่มืดดำที่สุดในเรื่องของศาสนา ไม่แพ้กับศาสนาอื่นก็เป็นความมืดดำคือเงินของศาสนาทุกศาสนาเนี่ยมันเป็นความมืดดำที่อะไร เงินของศาสนาเป็นความมืดดำที่ ทุกศาสนาไม่มีใครรู้หรอกครับว่า เงินของศาสนาที่มีการเก็บในแต่ละสถานที่ที่เป็นสถานที่ประกอบ กิจกรรมของศาสนาน่ะ เขาได้นำเงินไปทำอะไรบ้างแล้วก็ใช้จ่ายยังไงบ้างเหลือเท่าไหร่บ้าง ชาวบ้านไม่ได้รับรู้เรื่องนี้ อันนี้ผมไม่ได้พูดเฉพาะศาสนาพุทธนะทุกศาสนาเหมือนกันหมด หรือทางศาสนาอิสลามจะมีการชี้แจงบอกไหมครับว่าในแต่ละเดือนนะ มีมัสยิดแห่งหนึ่งในประเทศไทย เขาได้แจ้งรายละเอียดว่าตอนนี้มีคนบริจาคเงินมาเท่าไหร่ แล้วก็เอาเงินไปซื้ออะไรบ้างซ่อมอะไรบ้างมีผู้ รับผิดชอบอยู่เท่าไหร่มีใครอาจจะมาบอกตรงนี้ไหม ถ้าบอกผมก็จะได้เข้าใจว่าอ๋อมันมีการพูดอย่างโปร่งใส แต่เรื่องเงินของวัดนี่มันเป็นความมืดดำที่นะครับ ตั้งแต่ผมเกิดมาจนตอนนี้44ปีแล้วครับ ยังไม่รู้เลยว่าเงินของวัด มีเท่าไหร่ แล้วเงินของวัดใช้ทำอะไรบ้าง สำคัญสุดคืออะไร คณะกรรมการของวัด และ เจ้าอาวาสหลายวัด ไม่ต้องการเอาเรื่องนี้มาเปิดเผย เพราะถ้าเอาเรื่องนี้มาเปิดเผย คนที่ซวยก็คือวัด ก็เลยเก็บไว้เป็นความลับนะครับ อันนี้ผมมาวิจารณ์เบาๆเนาะ ฉะนั้นผมขอมาสรุปตรงนี้เลยดีกว่าเดี๋ยวมันจะยาวไปมากกว่านี้คือ อย่าไปกล่าวหาว่าใครทำลายศาสนาพุทธหรือศาสนาพุทธเสื่อมนะครับ เพราะทุกวันนี้ผมไปรับบิณฑบาตกับคนที่เขาก็มีสตินะ เขาใส่บาตรมาเราก็รู้อยู่ว่าเขาใส่บาตรมาเพราะอะไรใส่บาตรมาทำไม เขาก็บอกอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นเราอย่าไปกล่าวหาว่าอ๋อ ศาสนาพุทธ มันเสื่อมเพราะคนนั้นทำคนนี้ทำไม่มีหรอกครับ คนที่จะทำให้ศาสนาพุทธเสื่อมได้ไม่มีหรอก แต่ความเสื่อมมันอยู่ที่ตัวบุคคลไม่ใช่ตัวศาสนา ถ้าคุณกล่าวอ้างว่าศาสนามันเสื่อมที่ คนนั้นมาทำคนนี้มาทำหรือจะไปโยงความผิดบาปให้คนนอกศาสนาว่าเขาจะมาทำลายศาสนาเราเขาทำไม่ได้หรอกครับ เพราะสิ่งที่เขาทำได้คือเขาก็ทำตามหลักการศาสนาของเขานั่นแหละ ถ้าเขาจะมาทำลายศาสนาพุทธ เขาทำไม่ได้หรอก นะ
เปิดน้ำตรงไปเลย
เพราะฉะนั้น มาคุยกันประมาณนี้เนาะ ท้ายวิดีโอนี้เหมือนเดิมนั่นแหละคือ หมายเลขบัญชีธนาคารเดิมเลยดีกว่า ธนาคารทหารไทยธนชาติสาขาใหญ่ ธนาคารทหารไทยธนชาติสาขาใหญ่ ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี เลขที่บัญชี 316-262-8972 316-262-8972 บัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นนะครับไม่มีบัญชีอื่นใดทั้งสิ้นแล้วก็แจ้งให้ทราบอีกครั้งย้ำอีกทีวันที่ 21 ถึงวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้ ผมจะเริ่มรับเงินก้อนแรกจาก YouTube นะครับ เมื่อทุกอย่างพร้อมผมจะเดินทางไปที่ตู้ โทรศัพท์ เพื่อไปถ่ายตอนที่ผมอัพสมุดให้ท่านผู้ชมได้ดูว่ามีเงินเข้ามาเท่าไหร่ และจะได้เห็นกันว่า ท่านผู้ชมมีความหมายกับช่องขนาดไหนนะครับ โอเคนะครับก็ ยาวมาพอสมควรแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ